ก็จะมีไม้ให้อ่ะ เออ อันนู้น อันนี้ตรงกลาง ตรงกลาง
회사는 불복직 같은 건 없잖아. 없지 않나?
โอ้
그러니까
เอาแป๊บนึงนะ
<laughs> โอ้โอ้
ไหนลองลากดิ เขาเดินไม่ได้ข้างหลังเต็ม
ไปเร็ว เร็ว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 
그러니까
<laughs>
아, 문화라고? 근데 만약에 막 그거
หมดจบ
ไปไหน
다른 회사 돼가지고 바로 나가야 될 경우 있잖아.
ขึ้น ไป
그러니까 그렇게 못하면 그냥 우리는 퇴직금만 30개 받으면 되잖아.
อยากเล่นไหมจะไปเล่น อยากเล่นอีกป่ะ
근데 그게
ฮะ เล่นกันเหรอไป
일반적인 그게 안 돼서 퇴직하고 한 달 이내에 처리 안 해주면은
สนุก
그냥 자동 퇴사 처리되고 해야 되거든.
นี่
회사 내부적으로.
เอาไปฝั่งนู้นข้ามไปดูรถด้วยนะ มีรถไหมไม่มีข้ามมาข้ามมานี่
ไปข้ามฝั่งนู้น
พี่ มีใกล้ๆก็ได้เออ ร่วงนะร่วงนะ
ไม่ใช่
นู่นนั่นตรงกลางนู่น อืม
มันไม่โดน
ให้พ่อตีให้ไหม ให้พ่อตีให้ป่ะ พ่อเล่นบ้างเดี๋ยว
ไม่ว่าไม้ต้องมีตกไปสักอันน่ะ
ใช่คิดเหมือนกันเลย
มาพ่อเล่นบ้าง
อืมให้พ่อเล่นพ่อเล่น
เบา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 
อ่ะเร็วเธอ แล้วเดินไปทางนู้น
เพลงอะไรอะไรอะไรนะอาปาจีน อ่ะแม่เล่น มันไม่เรียง
แม่ไม้จะหล่นแล้ว เอ้ย
อุ้ยหมาน่ารักจังเลยดูดิ บ้านเขาสวยเนาะ นี่แหละร้านอาหาร ร้านอาหารนะพ่อ เดินขึ้นทางนี้ใช่ไหม
ไฟไฟไฟ
ใช่แล้ว
ฮะ
ชื่อเสียง
ใช่
หลบรถหลบ โอเคไป รอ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  ไป
ไป
เออ ทำอะไร คืออะไรเมื่อกี้ มาขวาเลย
แล้วเรื่อง Roblox อะ ก็สรุปมันก็ดี
ฮะ
ที่บินได้
ขอไปฉี่ก่อนได้ไหมอ่ะ
แต่เราต้องกดไปเรื่อยๆ แต่โชคดีเขามี
ทำอะไร
ไปฉี่
auto ด้วย
ขอไปฉี่ไป
กดหนึ่งลงมาข้างล่างเลย
อ่ะ
อ่า
แม่ดูนะนายวิ่ง
ไม่ได้
เดี๋ยวกิ้งนะเธอ
เดี๋ยวก็เหนื่อยหรอก
ดูมัน ระวังรถนะ
ได้รถเนอะ มันหลบเป็น หอจริง
นี่สิ
กบ
กบพ่อดู
อ๋อเสียงเซียมซีเหรอ
ต่อชื่อ
ใช่ไหม
ใช่อะ
อืมโอ้ อ่ะ หายไปเลย อุ้ย นั่นน่ะนั่นน่ะ
เรือ
เกือบ ไป อะไร
ช็อตสองรอบแล้วกัน
ไปเดินขึ้นไปเลย ดาไซฟู
นะครับโดนช็อต
Getting off the bus. Please be aware that some of our buses do not accept new 500 yen coins or new 1,000 yen bills. For your return trip, please have your exact fare ready in advance. Please set your mobile phone in silent mode and try to avoid talking on the phone while riding on the bus. We thank you for your understanding and cooperation. 오늘도 이용해 주셔서 대단히 감사합니다. 이 버스는 도시고속도로를 경유해 다자이후로 가는 버스입니다. 승차하실 승객 여러분을 위해 후쿠오카공항 국제선 터미널에 정차합니다. 요금함에서 거스름 돈이 자동으로 나오지 않사오니 버스가 정차 시
เอ้ยถึง
อืม
อันนี้ที่มันเป็นขนมนี่ไงนี่ไง
ลิ้นวัวแม่แปลสิ
<laughs> ลิ้นวัวว่ะ นี่ไงที่เป็นแท่งอะพัตเตอร์นั่นน่ะ นั่นน่ะสองอันน่ะสองลูกน่ะเห็นไหม
ฮะ มันต้องต่อคิว
เอาปะ คนน้อยด้วยเอาปะ แม่กินได้ไหมอะ แม่จะกินได้ไหม
ไอติมสตรอเบอรี่
แม่จะกินได้ไหมกินติมไหม
ได้เอาสิ
เอาติมไหม
กินสตรอเบอรี่ไม่เอา
กินไอติมไหมลูก มันคิดอยู่
ผมจะเอาเว้ยอ่ะออ่างออกมาแล้วไปแค่ไม่รู้
เอาไหมนั่นน่ะ
ไปก่อน
ไม่ไม่ไม่เช็คดิมอย่าง กู
นี่เป็นไง
โอเค
อันใหญ่เท่าบ้านอ่ะ
เดี๋ยวข้างบนนะใหญ่สุด
นี่ นายเคยเห็นรูบิกในคลิปอ่ะอันใหญ่กว่านี้
อืมอืม
บอกว่าไอ้อะไรแบบนี้เราจะคิดได้คนเดียว
ใช่นะคะก็คิดว่า
แต่วิธีมันจะแปลกๆหน่อย
นะคะวิธีแบบ
ไปขึ้นขึ้นขึ้นขวาไปดีกว่าปะ
อย่างเช่นบั๊กอะบั๊กในเกมเนี่ยนะคะรู้เลย ว่า เวลา
こんな感じだった？
นะที่ถูก อย่างเช่นบั๊กแบบ ที่นะคะชอบ
อื ม
มันคือท่าเต้น นะคะก็รู้เลย
อันนี้คืออดีต
ท่าเต้นมันกำแพง
ระวังนะบันไดนะ
แล้วพอลุก ถ้าลุกมันลุกไปอีกฝั่งก็ทะลุได้
บันไดนะ
นะคะก็เลยต้อง นะคะรู้เทคนิคการมองทะลุมิติได้
อืม
ก็คือให้ ใช้กล้องอะถูไปที่กำแพง
อืมอืม
แค่นี้ก็มองทะลุแล้ว
อืม
นะก็มองหาว่าอันไหนมันมีที่ยืนบ้างอันไหนมันไม่ใช่บล็อกแบบเต็มๆบ้าง
เออ stop ก่อนได้ไหมเธอน่ะ
นี่กำลังเพลิน
แล้วนะคะก็เลยรู้
แล้วเนี่ย
ท่าเต้นนั้นสามารถมองได้
โอ้ยลมเย็น
นะคะก็เลยเอาหน้าชิดกำแพงแล้วก็ปุ๊บทำท่าเต้นเข้าวักได้เลย
ไปเดิน
อันนั้นมีการแสดงอะไรก็ไม่รู้นะ
ดูทางด้วยนะ
โอ้ต้นใหญ่เบ้อเร่อเลย
อ่ะเดินเดิน
จระเข้
จริงเหรออ๋อลิงน้อย
จระเข้เฉยเลย
<laughs>
เห็นเชือก
เห็นลิงเป็นจระเข้
เห็น
อืม เดินลงเร็วเหลือเกิน โอ้ เราเดินเข้าไปข้างในกันก่อน เดินเข้าไป โอ้ยลม นี่คืออะไรอ่ะ นี่คืออะไร อ๋อ คำทำนาย เหมือนเสี่ยงเซียมซี ไหม
เดี๋ยว
100 เยน
ให้คำอวยพรแทนด้วย
ไม่ต้องเดี๋ยวแล้วอ่านไม่ออก
เรามี Google Translate กลัวอะไร นี่ไงน้องวัวอีกหนึ่งตัว เห็นไหม และนี่น้ำมนต์ข้างๆ
ต้องต่อแถวเลย
ขวา ขวานี่ อ่ะ ไป เอาน้ำมนต์ล้างมือ แล้วก็เช็ดมือ ดูเครื่องบินข้างบน หายไปไหนแล้ว
เมื่อกี้ชิด เมื่อกี้ชิด
ให้ทีเดียวมันจบแค่นี้
ระวังหกเดี๋ยวแยกกันนะ
ทำไมอ่ะคลื่นเหรอ?